ตาแนว
วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา จุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่ จุดไฮไลท์ของอุทยานค่ะ ชื่อว่า
สะพานข้ามกาลเวลานั่นเอง
ขณะนี้นะคะเราอยู่บนสะพานข้ามกาลเวลาค่ะ ไปดูกันต่อ
ด้านหลังของพวกเรานะคะคือ
ซากดึกดำบรรพ์ของนอติลอยด์ค่ะ
และแบรคิโอพอดค่ะ
ที่ที่เราจะขึ้นไปตอนนี้นะคะ คือจุดชมวิวของอุทยานค่ะ
โอ้ไปชมกันเลย
แต่แนว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ยุคออโดวิเชียนนะคะ ไปกันต่อ
ไป
ในส่วนของตรงนี้นะคะก็คือการล้มคว่ำของหินค่ะ
เดี๋ยวไปดูจุดถัดไปกันต่อนะครับ นี่นะครับ ดินสีน้ำตาลแดง เป็นดินที่มีสารเหล็กไฮดรอกไซด์ปะปนอยู่สูง
ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเกาะลีดีใหญ่ และในส่วนตรงนั้นจะเป็นเกาะลีดีเล็ก และส่วนตรงนั้นจะเป็นเกาะลามะครับ
นี่คือร่องที่เกิดจากการละลายในหินค่ะ ปัจจัยในการผุพังและกัดกร่อนค่ะ 1 ละลายของน้ำฝนที่มีฤทธิ์กรดอ่อนๆ ตามแนวรอยแตกค่ะ 2 นะคะ การเจริญเติบโตของพืชภายในหินค่ะ
นี่นะคะคือจุดชมวิวที่อุทยานแห่งชาติชื่อว่าหินปากวานค่ะ
นี่นะครับคือระนาบรอยเลื่อนของหินครับ
ไปแล้ว
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่เขตข้ามกาลเวลาค่ะ จุดแบ่งระหว่างยุคออโดวิเชียนและยุคแคมเบรียนค่ะ ไปกันต่อที่ยุคแคมเบรียนค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อในยุคแคมเบียมนะคะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
เหยียบมาได้นะ
บริเวณนี้นะคะเป็นการลำดับชั้นเฉียงระดับ โดยแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะ 1. การเฉียง วางชั้นระดับเฉียงระดับ การวางชั้น บางเฉียงระดับค่ะ
นี่นะครับคือต้นทองกินลูก ผลของมันเนี่ยมีลักษณะเหมือนลูกหว้านะครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะสอบถามหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงกับการมาเที่ยวครั้งนี้ค่ะ
ก็ ดีครับเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าสร้างมาที่สวยงามมาก ซึ่งมันก็เป็นข้ามกาลเวลาจริงๆนะครับมันหลายยุค ถึงแม้ว่าเราอยู่ในยุคนี้แต่เราก็ได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงมา ตั้งแต่หลายยุคนะครับตั้งแต่ 5,000 ปี 5 ล้านปีแต่ละยุคที่ผ่านมาระบบหินมันก็มีการเปลี่ยนสี ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาได้สวยงามครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับการมาเที่ยวที่นี่บ้างคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นแปลกใหม่เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะคะเพราะว่ามันมีสะพานติดกับทะเลนะคะค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นภูเขารู้สึกว่าดีมันตื่นตาตื่นใจ
แล้วอยากกลับมาเที่ยวที่นี่อีกไหมคะถ้ามีโอกาส
อ๋ออยากกลับมาค่ะอยากถ้า จะมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีลูก
ได้แนว ตอนนี้ก็ถึงยุคแคมเบรียนแล้วนะคะ ไปกันต่อ
เย้
และนี่นะคะคือจุดปลายทางของสะพานข้ามกาลเวลาค่ะ
ครับและในจุดที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นยุคหินแคมเบรียนนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็เดินทางมาสิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ